รถยนต์ไฟฟ้า EV ที่คุณรู้จักนะครับทำความเร็ว0ถึง100ได้เร็วที่สุดเท่าไหร่ อย่าง BYD Seal ตอนนี้นะครับจ่ายเงิน 1.5 ล้านกว่าๆคุณสามารถวิ่ง0ถึง100ได้ใน 3.8 วิใช่ไหมครับถ้าเป็น hypercar เลยนะครับยี่ห้อ Rimac วิ่งได้ 1.8 วินาที เร็วสุดๆเลย McMurtry ในงาน Goodwood ที่ผ่านมานี่เอง 1.4 วินาที แต่ทั้งหมดที่พูดมาเป็นได้แค่อันดับรองๆเพราะตอนนี้มีรถที่วิ่งเร็วกว่านั้นแล้ว แถมรถคันที่บอกว่าวิ่งเร็วที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ0ถึง100ไม่ใช่รถ sport production car ที่มีขายทั่วไปด้วยเป็นผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยในสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> นะฮะ นี่คือทีมนักศึกษาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับจากมหาวิทยาลัย Academic Motorsport Club Zurich นะครับได้สร้างรถยนต์คันนี้ขึ้นมาครับชื่อว่า Mythen เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกจากความเร็ว0ถึง100ต่อชั่วโมงนะครับภายในเวลาไม่ถึง1วินาที 1 จุดกว่าๆกลายเป็นอดีตไปเลยโอ้โหอย่าง McMurtry นี่ฮือฮามากๆนะครับในงาน Goodwood ที่ผ่านมานะครับวิ่งได้ 1.4 แต่ Guinness World Record ยังไม่ได้รับรอง McMurtry นะครับ ถ้าคุณเข้าไปดูใน Guinness World Record ตอนนี้รถที่วิ่งเร็วที่สุดคือ Rimac นะครับรุ่น Nevera ซึ่งจะวิ่งอยู่ที่ 1.8 วินาทีนะครับทั้งหมดนี้น่าจะต้องมีคำจำกัดความด้วยนะครับว่าเป็นรถ sport production หรือว่าเป็นรถ prototype ที่ทำเพื่องานนี้โดยเฉพาะทำเพื่อทำลายสถิติโดยเฉพาะนะครับรถ Mythen ของนักศึกษาชาวสวิตเซอร์แลนด์นี้นะครับ วิ่ง0ถึง100ภายในเวลา 0.9656 วินาทีโดยใช้ระยะทางเพียงแค่ 12.3 เมตรเท่านั้นโอ้โหไปนิดเดียวเองนะ <laughs> สมัยก่อนเราแข่ง quarter mile กันที่สนามรังสิตคลอง 5 นะครับ0ถึง60 ฟุตแรกเนี่ยเรายังความเร็วได้ไม่เท่าไหร่เลย <laughs> ความเร็วเราก็ได้กันแถวๆยังไม่ถึง100ดีนะฮะ นี่เราไปตั้ง60 ฟุตเรายังไม่ถึง100เลยของเขานี่โอ้โห12 เมตรเองอะนะฮะมา100แล้วโอ้โหสุดยอดมากๆรถยนต์คันนี้นะครับรูปทรงคือเป็นทรง prototype เลยเหมือนรถแข่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ sport production car แน่นอนเหตุผลที่ทำให้มันวิ่งได้0ถึง100ภายใน 0.956 วินาทีเพราะว่ารถคันนี้มีน้ำหนักทั้งหมด140 กิโลกรัมเท่านั้นครับเบามากๆนะฮะหลายคนอาจจะบอกอุ้ยเบาอย่างนี้แล้วมันจะเกาะถนนได้ไงพี่มันจะ sprint ออกได้ไงนะฮะมันจะสร้างแรง sprint ออกไปได้ไงมันไม่ฟรีทิ้งหมดเหรอ นะฮะมาดูสเปคเขารถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบบล้อละตัวเลยไม่ใช่ว่าหน้าหลังอย่างละตัวนะอันนี้ล้อละอันเลยนะครับแล้วเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังขับ326แรงม้าไม่ใหญ่นะเป็นมอเตอร์แบบทั่วๆไปเพราะว่ารถไฟฟ้า EV ที่ใช้อยู่ก็ใช้มอเตอร์ระดับนี้กันนะฮะไม่ได้แตกต่างแต่รถคันนี้เบามากๆนะครับ ตัวถังผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับแล้วก็อลูมิเนียมแบบ honeycomb นี่เป็นโครงสร้างรังผึ้งนะครับซึ่งจะช่วยให้น้ำหนักรถเนี่ยเบาลงมากๆแต่ประเด็นสำคัญที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถสร้างแรงกดและ sprint ตัวเองไปจนถึง0ถึง100ได้ภายในเวลาสั้นนี้นั่นก็คือระบบพัดลมสร้างแรงดูด คล้ายๆกับที่ทางช่อง Sandwich Media อธิบายไว้ใน McMurtry เลยนะครับคือมันจะมีพัดลมที่คอยดูดใต้ท้องรถ เพิ่มแรงกดนะครับเพราะว่ารถมันเบาเราอยากให้รถวิ่งเร็วเราต้องทำให้รถเบาเพื่อให้มอเตอร์สามารถปั่นล้อได้เร็วที่สุดแต่พอรถเบาเราต้องการแรงกด มันย้อนแย้งกันนะรถเบาเราต้องการแรงกดเพื่อให้มันแนบกับพื้นมากที่สุดซึ่งพัดลมนี่แหละนะฮะแทนที่จะไปเพิ่มน้ำหนักเราเพิ่มแรงดูดแทนเพิ่มแรงดูดจากใต้ท้องดึงขึ้นไปทำให้รถติดพื้นยึดได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ส่งพลังงานลงล้อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้รถคันนี้วิ่งได้เร็วที่สุดโอ้โหอยากให้ เอากฎกติกานี้นะไปใส่ในพวก F1 นะ <laughs> ถ้า F1 เนี่ยสามารถมีเทคโนโลยีอย่างสร้างแรงดูดลงพื้นได้นะครับอีกหน่อยเนี่ยเราเห็นในสนามแข่งเนี่ยรถ F1 เนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยแทบจะไม่ต้องยกคันเร่งเลยนะฮะวิ่งมานี่มายังกับทามิยาวิ่งในรางเลยวิ่งมาวิวเลี้ยวไปอย่างนี้เลย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยสนุกกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่ะรถที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้คืออะไร Mythen 0.956 วิ Guinness Book World Record รับรองแล้ว
ล้ำหน้าโชว์